นี่คือลำโพงรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลกทำมาจากเพชรมูลค่ากว่า3ล้านบาท3ล้านบาทสวัสดีครับทุกท่านครับผมโลดมิลาดครับแล้วที่ผมบอกว่าลำโพงรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลกตอนนี้นะครับที่มูลค่ากว่า3ล้านบาทเนี่ยลำโพงตัวนี้ตอนนี้ยังไม่อยู่ในเมืองไทยนะครับผมได้เห็นมาเนี่ยในงานโชว์ที่ยุโรปนะครับเขาได้ติดในรถเทสลาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมคลิปที่ผมได้ไปยุโรปแล้วดูว่าลำโพงตัวนี้เป็นแบรนด์อะไรแล้วที่ สำคัญคุณภาพเสียงเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปฟังกันดูครับครับทุกท่านครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธแอคคิวตันนะครับในงานเครื่องเสียงเนี่ยที่ยุโรปซึ่งแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ลำโพงบ้านนะครับตอนนี้เขามาทําใส่รถยนต์ละที่อยากให้ฟังก็คือเจ้ารถเทสลาคันนี้<ช>เขาบอกว่าลาโพงตัวเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูลำโพงตัวเนี้ยเป็นลำโพงที่มีส่วนผสมทําจากเพชรนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงในรถเทสลาคันนี้ครับ ปิเอเตอร์ตัวนี้มี3รุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็นโดมเซรามิกส่วนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโดมเซรา,ามิกผสมกราฟไฟต์ใช้ในการติดตั้งทั่วไปส่วนตัวเนี้ยเงาเงานี่คือเป็นพิเศษนะค,คือโดมเป็นไดมอนด์ครับเป็นเพชรนะครับนี่คือความแตกต่างของแอคูตันครับแล้วราคาแพงมากๆกครับตัวนี้นี่คือด้านหลังครับใส่ซับ2ดอกแบบนี้ในรถเทสลาคันนี้ครับซึ่งใส่ลำโพง แอคชิตันที่เขาบอกว่าเป็นโลปงทาจากเพชรนะครับแล้วผมเพิ่งรู้ว่าราคามันเนี่ยพุทธละสามล้านครับโ <Hey. S 1> อ้เรียกได้ว่าผมนี่แทบไม่อยากจะหยุดฟังเลยครับรายลเรียด ดีมากๆผมได้เอาเก็บเหตุการณ์ในงานที่ผมเห็นที่ยุโรปนะครับที่ออสเตรียามาซึ่งลำโพงตัวนี้คือแบรนด์แอคิวตันทวิตเตอร์เนี่ยทำจากเพชร1เม็ดเสียงกลางเนี่ยทำจากเพชร6เม็ดนะครับราคาที่โอ้ขายกันอยู่อ่ะล้านบาท3าล้านบาทต้องบอกว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันพิเศษจริงๆนะครับเสียงบางอย่างที่เราไม่เคยได้ยินอะ่ะมันได้ยินในนั้นเลยนะครับแล้วก็ใช่กับรถเทสลาที่เงียบมากนะครับเอาเป็นว่าถ้าง,งบไม่ใช่เรื่องสําคัญต้องการความพิเศษ แล้วไม่ธรรมดาเนี่ยลำโพงตัวนี้ก็น่าสนใจครับเรามาดูกันครับว่าลำโพงตัวนี้จะเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับแล้วผมจะรอดูนะครับแล้วใครที่ใช้รถเทสล,ลาแล้วอยากจะติดลำโพงแบบนี้ลองดูได้นะครับเอาไว้เข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ